เอาใจและร่างออกมาวางเดิมพัน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวันคิดถึงทุกคืน คิดถึงคนรักชุ่มชูใจให้ตื่นฟื้น
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ในตู้เหมือนเดิม เป็นผู้หญิงในตู้กระจกไปแล้วค่ะ จะมาให้อาหารต้นไม้นะคะ นี่เลย ชูกำลังนม โอ้จะหล่นผงชูรส ตั้งแต่ปลูกผักนี่ ซื้อผงชูรส <laughs> ให้อาหารผักไปด้วย แล้วก็แอบให้อาหารตัวเองไปด้วย อะไรรู้ไหม นี่ นั่งกินทุเรียนไปด้วย กินไปแล้วสี่เม็ด เดี๋ยวจะเอาเพาะ กินในนี้ปลอดภัย ไม่เหม็นคนในบ้าน ไม่โดนบ่น นี่ สั่งมา2 แพ็คเลย เดี๋ยว ไม่แน่ ตอนนี้ยังอิ่มอยู่ เพิ่งจะกินไป ตอนนี้มาทำอาหารให้ต้นไม้ก่อน อันนี้ก็ปล่อยให้เหม็นอยู่ในนี้ไปก่อน ไม่มีใครบ่นเพราะว่าอยู่ในตู้ วันนี้จะทำเยอะหน่อยนะคะ ถ้วย ชุดถ้วยหรือช้อนก็ไม่ได้เอามาตวงหรอก จะใช้วิธีกะเอา เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ารองเท้าเลอะแล้วขี้เกียจถอดขี้เกียจเดินเข้าไปลุยในบ้าน อย่าหล่นอย่าหล่น ชูรสนี่ก็กะเอา คิดว่าจะสัก ในนี้สัก2 ช้อนชาโอ้นั่นไง มัน2 ช้อนชาหรือ5 ช้อนชาไม่รู้ละ อันนี้สัก2 ฝา ผักจะหัวโล้นไหมเนี่ย ใส่ชูรสไม่ตวง อันนี้คือนมนะคะ นมซื้อมาใส่กาแฟ แล้วมันหมดอายุแล้วแหละ ไม่ทิ้ง มันแบบเข้มข้น นี่ใส่ไปกะเอา ใส่ตรงนี้เยอะหน่อยเพราะว่า น้ำผงชูรสในนี้เยอะ ปิดฝาเขย่า แล้วเดี๋ยวเอาไป ผสมน้ำรด ใช้เลยไม่ต้องหมัก ไม่ได้ว่ารู้หรอกนะ ไปดูเข้ามา <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเอามาผสม เทลงในนี้ผสมน้ำแล้วก็ จะเดินรดนะคะ ทางนี้ ออกดอกแล้ว ตรงนี้ แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอไป ล้างมือกินทุเรียนก่อนนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ